ต่อเนื่องถึงวันนี้ครับทหารจากหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ ปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สามารถยึดเฮโรอีนได้จำนวนหนึ่งนะครับ โดยพันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองและพันเอกวีรชัยผองแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบของกลางยาเสพติดเป็นเฮโรอีนและฝิ่นดิบหลังจากเมื่อคืนนี้ทหารม้ากองร้อยที่สี่หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพจัดกำลังพลสองชุดหลังจากได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีกลุ่มบุคคลลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่จึงจัดกำลังพลลาดตระเวนเฝ้าตรวจและปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณเส้นทางจากแนวชายแดนตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ หลังการปะทะคนร้ายหลบหนีไปทหารเข้าไปตรวจสอบพบกระเป๋าเป้แบบสะพายสีเขียวหนึ่งใบตรวจสอบภายในบรรจุยาเสพติดประกอบด้วยเฮโรอีนบรรจุในห่อพลาสติกประทับตราสัญลักษณ์สิงโตคู่เหยียบลูกโลกสีแดงสี่ห่อน้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้มห่อละประมาณสี่ร้อยกรัมอยู่ภายในกล่องพลาสติกใสจำนวนสองกล่องนะครับรวมน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมและก็มีฝิ่นดิบ เก้าจ้อยจ้อยละประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับรวมประมาณ สิบสี่จุดสี่ กิโลกรัมนะครับ จากทหาร